สวัสดีครับ วันนี้ภูวราอสังหานะครับ จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามที่ส่วนใหญ่เวลาซื้อที่ดินนะครับ กับคำว่าใบแทน ใบแทนคืออะไรนะครับ ใบแทนคือเอกสารโฉนดที่ดินนะครับ ที่สำนักงานที่ดินเนี่ยใช้แทนฉบับเดิมที่สูญหายหรือว่าชำรุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการออกใบแทนตามคำสั่งศาลนะครับ ส่วน เวลาที่โฉนดชำรุดหรือสูญหายเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปดำเนินการนะครับ แจ้งความนะครับ แล้วก็นำบัตรประชาชนไปนะครับ แล้วก็ทะเบียนบ้านไปนะครับ แล้วก็พยานไปเพื่อไปขอออกใบแทนนะครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาอยู่ที่ 30 วันนะครับ ก็จะออกใบแทนได้นะครับ ถัดมาครับอีกประเด็นหนึ่งก็คืออะไรครับนี่ครับ อย่างเคสของผมก็ใบแดงพวกนี้นะครับ ก็คือเป็นการซื้อขายนะครับ ตามคำสั่งศาลนะครับ ก็คือมีการซื้อขายที่ดินตามคำสั่งศาลนะครับ เมื่อเราเป็นผู้ซื้อทรัพย์เนี่ยแล้วเราจ่ายเงินปิดทรัพย์หมดแล้วเนี่ยในบังคับคดีเขาจะเขียนว่าขายตามสำเนาโฉนดนะครับ เมื่อเราปิดทรัพย์แล้วเราก็จะเอาคำสั่งเนี่ยครับไปออกโฉนดนะครับ การไปออกโฉนดเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากเวลาตัวที่โจทก์เขายึดทรัพย์จำเลยเนี่ยแล้วจำเลยไม่ส่งโฉนดให้กับทางบังคับคดี จึงขายเป็นสำเนา เพราะฉะนั้นผู้ซื้อสิทธิ์ได้นะครับ มีการนำหมายศาลตัวเนี้ยที่เราปิดทรัพย์แล้วนะครับ ไปขอการออกใบแทนก็คือออกใบโฉนดที่ดินใบไหน แทนใบเดิมที่เขาไม่ส่งให้กับโจทก์นะครับ เท่ากับว่าเราเป็นผู้ซื้อทรัพย์ถูกต้องนะครับ เมื่อได้ก็เหมือนกันครับขั้นตอนก็คือมีทะเบียนบ้าน มีใบโอนตามคำสั่งศาลนะครับ เพื่อขอออกใบแทน